ขอเปิดคลิปด้วยก๋วยเตี๋ยวชามโตนะคะ นี่เลยโตจริงๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบีมสาวลั๊วะนะคะ วันนี้นะคะบีมก็จะพาเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ ที่ถือในมือนี้ก็คือกาแฟนะคะ จะส่งไปให้เพื่อนที่กรุงเทพนะคะ อ่ะเรามาเริ่มเท้าความกันก่อนดีกว่า ตอนแรกนะคะบีมก็ไปทำธุระนะคะ ไปที่โรงพยาบาลนะคะ ตามหมอนัด จากนั้นความหิวค่ะ พอออกจากโรงพยาบาลเสร็จนะคะบีมก็ ขับรถไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวประจำของบีมนะคะในอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ปรากฏว่าร้านประจำของบีมปิดค่ะทุกคนบีมก็เลยความหิวมากตอนนั้นก็คือขับรถไปเรื่อยๆค่ะ ดูว่าร้านไหนเปิดก็จะเข้าไปเลยนะคะขับไปได้สักพักหนึ่งก็อุ๊ยมีร้านใหม่เปิดใหม่นะคะบีมก็ยังไม่เคยเข้าไปทานนะคะ ดูแค่ว่ามีคนเข้าร้านแล้วก็ร้านก็เปิดอ่ะบีมก็เลยเดินเข้าไปในร้านเลยค่ะดุ้ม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 สั่งค่ะ ความหิวนะคะ ความหิวมันบังตาบีมก็เลยสั่ง ถ้วยใหญ่เลยค่ะจัดหนักจัดเต็มมากันสองคนนะคะจะหมดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ต้องดูให้จบนะทุกคน คือมันอร่อยมากนะคะปรุงแค่นิดเดียวก็อร่อยแล้วนะคะ มีน้ำข้นน้ำใสน้ำต้มยำมีทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆถ้าใครอยากจะลองมาทานนะคะ ตอนที่เข้าร้านก็ไม่ได้ดูชื่อร้านพอออกจากร้านธุระก็ยังมีต่อรีบออกไปเลยค่ะไม่ได้ดูชื่อร้านเลย แต่ก็ยังพอจำได้นะคะว่าสถานที่อยู่ตรงไหนนะคะ ถ้ามาจากโรงพยาบาลนะคะ ก็ขับรถไปทางโรงเรียนบ้านเวียงแหงนะคะ ก็ไปทางนั้นนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงโรงเรียนนะ เลยร้านน้ำ กาแฟเวียงแหงค่ะทุกคนเออใช่ใช่ใช่เลยร้านน้ำกาแฟเวียงแหงนะคะ ก็จะเจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ อยู่เยื้องๆกันไม่ถึงกับเยื้องค่ะห่างกันอยู่ประมาณ500 เมตรได้นะคะทุกคน อร่อยมากๆค่ะ confirm อันนี้ก็ถือว่าเราก็ได้ร้านใหม่เพิ่มขึ้นนะคะ <laughs> ร้านในดวงใจของเรานะคะ ก็อร่อยค่ะ พูดคำเดียวอร่อยมากๆนะคะเดี๋ยวถ้ามีเพื่อนมานะคะจะแนะนำให้มาร้านนี้นะคะจะพาเพื่อนมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้นะคะดูชามของบิมก่อน หมดหรือเปล่าไม่หมดหมดหรือเปล่าไม่หมด <laughs> สุดท้ายก็ อย่างที่เห็นแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวนะคะบิมขออนุญาตแนะนำก่อนนะคะว่า ราคามีหลากหลายมากนะคะ แล้วก็ถ้วยจานชามช้อนสะอาดร้านน่าเข้าไปนั่งนะคะ แล้วก็ตอนที่บิมไปเนี่ยคือร้านเต็มมากเลยนะคะ แล้วก็โต๊ะที่บิมเข้าไปนั่งเนี่ยก็คือ ถ้าบิมมาก่อนหน้านั้นอีกนิดนึงคือต้องยืนรอต่อคิวอยู่ที่หน้าร้านนะคะแต่บังเอิญเขาลุกไปทันที เจ้าของร้านก็รีบทำความสะอาดโต๊ะแล้วก็เข้าไปนั่งได้เลยนะคะ ความโชคดีของเราอีกอย่างหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะ มื้อนี้ก็ใครที่อยากจะมาทานนะคะ มาได้เลยนะคะ ร้านนี้อยู่ที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยววันหลังบิมจะไปดูชื่อร้านให้นะคะ ว่ามันชื่ออะไรแล้วเดี๋ยวบิมจะไปคอมเมนต์เป็นคนแรกเลยนะคะ ว่าร้านเนี่ยชื่อร้านอะไรนะคะเผื่อเพื่อนๆจะได้มาถูกเนาะบิมก็รีบเกินนะคะ แต่ยังไงก็ไม่ได้ลืมจะถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆเนาะว้าวสุดท้ายหมดค่ะทุกคน <laughs> หมดจริงๆด้วย หมด ซดน้ำทั้งถ้วยก็ยังซดได้อยู่นะ หิวค่ะทุกคนหนูหิวมาก ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบคลิปนะคะ ติดตามกันได้ในคลิปหน้านะคะบิมจะพาไปกินอะไรหรือว่าจะพาไปทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันที่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุบุจุบุ
ไปก่อนนะคะ ใครหิวก็มา